NTP Electronic สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสินค้านะคะ เป็นพัดลมไอเย็นแบบตั้งพื้นนะคะ ยี่ห้อ LJP รุ่น L-4500 บรรจุน้ำได้ 30 ลิตรค่ะ สีเป็นสีขาวเทานะคะ ตัวนี้วัสดุเป็นพลาสติกค่ะ หนาทนทานรูปทรงสวยนะคะ ขนาดใหญ่ มากับสายไฟยาว 170 เซนติเมตร มากับใบพัดหน้ากว้าง 11 นิ้วค่ะ หน้าลมสามารถปรับขึ้นลงเองได้ค่ะ มีปุ่มสวิงให้ มีปุ่มปรับระดับความแรงให้ 3 ระดับนะคะ ทั้งหมด 2 โหมด มีโหมดพัดลมธรรมดากับพัดลมไอเย็นค่ะ มีปุ่มเปิดปิด เติมน้ำจากช่องด้านบนนะคะ ด้านล่างเป็นช่องบอกปริมาณน้ำค่ะ มีจุดแม็กกับมินให้ล้อมาทั้งหมด 4 ล้อนะคะ เป็นล้อที่มีตัวล็อก 2 ล้อนะคะ ให้สกรูยึดล้อมาทั้งหมด 17 ตัว คู่มือเป็นคู่มือภาษาไทยค่ะ อันนี้เป็นกล่องเจลเย็นนะคะ รบกวนลูกค้าอย่าเทออกนะ ให้เติมน้ำเข้าไปที่คำว่าแม็กแล้วนำไปแช่แข็งไว้ค่ะ อันนี้เป็นลักษณะเจลค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาประกอบล้อกันค่ะ ล้อที่มีตัวล็อกรบกวนลูกค้าประกอบแบบไขว้กันนะคะ เพื่อให้เพิ่มประสิทธิภาพในการล็อกค่ะ สกรูจริงๆแล้วเราใช้แค่ 16 ตัวนะคะ เขาให้สำรองมา 1 ตัวเนาะ เผื่อเสียเผื่อขาด สามารถประกอบง่ายๆได้โดยการใช้ไขควงค่ะ อันนี้เป็นช่องระบายน้ำนะคะ จะอยู่ทางด้านใต้ของตัวพัดลมเนาะ ด้านหลังสามารถแกะได้ค่ะ ขันสกรูทั้งหมด 3 ตัวออกนะคะ แล้วก็กดพลาสติกที่เป็นแผ่นตัวกรองให้เข้าไปอยู่ด้านใต้ของข้างบนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ลูกค้าใช้มือดึงขึ้นมานะคะ เขาจะขึ้นไปแบบนี้นะ เสร็จแล้วค่อยๆเลาะทั้งสองข้างแล้วก็ตัวด้านล่างออกค่ะ แผ่นกรองเป็นแบบรังผึ้งค่ะ ส่วนด้านในตัวถังเก็บน้ำสามารถทำความสะอาดได้ อันนี้วิธีการประกอบกลับแนะนำให้ใส่ด้านบนก่อน แล้วก็กดด้านล่างลงไป หลังจากนั้นดึงด้านบนลงมาค่ะ แล้วก็นำสกรูมาใส่นะคะ ประกอบให้เหมือนเดิมทั้งหมด 3 ตัว วิธีการจะดูว่าแน่นหรือไม่แน่นให้ดูกันที่รอยต่อนะคะ ถ้ารอยต่อสนิทแสดงว่าสามารถใช้งานได้แบบปลอดภัยค่ะ เติมน้ำจากทางช่องด้านบนได้เลยค่ะ เติมได้ทั้งหมด 30 ลิตรนะ อันนี้เป็นช่องนำน้ำไปยังถังเก็บ แล้วก็นำกล่องเจลเย็นนะคะ ใส่ไปเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในความเย็น กล่องให้มา 2 กล่องสามารถสลับกันใช้ได้เนาะ โหมดมี 2 โหมดในเครื่องเดียว ปรับได้ 3 ระดับอย่างที่แจ้ง เป็นโหมดพัดลมกับพัดลมไอเย็นค่ะ อันนี้เป็นปุ่มสวิงนะคะ ซ้ายขวา แต่หน้าลมขึ้นลงใช้มือปรับเอานะ อันนี้ก็จะมีที่จับให้จากทางด้านข้างนะคะ สะดวกสบายต่อการลากแล้วก็การปรับหรือเปลี่ยนสถานที่ในการไว้ค่ะ ที่สำคัญมีมอกนะคะ เป็นมอกยืนยันเครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทพัดลม เรียบร้อยแล้วนะคะ กับการรีวิวพัดลมไอเย็นแบบตั้งพื้นจากทางร้าน NTP Electronic หากลูกค้าสนใจจะสั่งซื้อสินค้าเพิ่มเติม หรือว่าจะสอบถามวิธีการใช้เพิ่มเติม สามารถทักไปได้ที่ทางเพจ Facebook NTP Electronic ที่ขึ้นไว้ให้ด้านบนนะคะ หรือไม่ก็แอดไลน์ไปที่ ntp_company ค่ะ